สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่โอจะมาแชร์วิธีการทำช่อดอกมะลิแบบสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นมะลินะคะที่ทำมาจากกระดาษทิชชู่นะคะทุกคน อันนี้แม่โอทำไว้นานแล้วเนาะ พอเราทำสำเร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถจะทำเป็นเข็มกลัด หรือว่าเอาไปติดอะไรก็ได้นะคะ ประดับตกแต่งสินค้านะคะ ถ้าใครอยากได้วิธีทำมะลิทิชชู่นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะลิทิชชู่นะคะที่ทำไว้แล้ว แบบนี้เลย เราก็จะทำเป็นดอกๆไว้แบบนี้นะคะ อันนี้แม่โอพันก้านด้วยสีเข้มเนาะ มันก็เลยดูเข้มนะคะ เราจะพันก้านด้วยสีอะไรก็ได้ แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นใยโพลีเอสเตอร์แบบบางนะคะ แบบอัดแน่นเนาะ แม่โอก็จะตัดให้ใหญ่กว่าก้นหลอดด้ายนิดนึงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาเป็นขนาดไหนก็ได้นะคะ ทำเป็นกิ๊บติดผมหรือว่าอะไรก็ได้ เราก็จะใช้นะคะกาวร้อน ใส่เข้าไปแล้วก็เรียงมะลิให้สวยงามนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีแผ่นใยโพลีเอสเตอร์นะคะ สามารถใช้ผ้าสักหลาดได้นะคะ ก็คือจะใช้เป็นรองพื้นมันเนาะ ก็จะได้ไม่รุ่ยไม่ยุ่ยนะคะ นี่เราก็จะติดให้รอบแบบนี้เลยนะคะ ก็ระวังกาวด้วยนะคะ กาวจะมีความร้อนเนาะติดให้รอบเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ชั้นแรกแล้วเนาะ เราก็ใส่กาวเข้าไปเพื่อที่จะติดชั้นที่สองนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนเต็มเลยนะคะ เพื่อให้ดอกมะลิดูแบบเป็นพุ่มสวยงามเนาะ เป็นช่อสวยงาม เราสามารถเอาไปเพิ่มมูลค่าราคาสินค้าได้นะคะทำให้ดูดีขึ้นเนาะ ทำให้สวยงามขึ้น ดอกมะลิกับคนไทยนี่ก็ใช้ได้หลายโอกาสนะคะ ถ้าเกิดก้านมันยาวไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดได้ ตัดก้านมันออกนะคะใส่กาวเข้าไปแล้วก็ติดโดยรอบทำเป็นชั้นที่สองนะคะ ได้สองชั้นแล้ว เราจะทำเป็นช่อดอกใหญ่หรือว่าดอกเล็กก็อยู่ที่เราใส่จำนวนดอกเข้าไปได้เลยนะคะ ก็คือใส่ไปให้จนมันเต็มเนาะ ถ้ามันยังดูโล่งๆอยู่ก็ใส่เข้าไปอีกนะคะ เพื่อให้สวยงาม เสร็จแล้ว นี่นะคะ เราก็จัดระเบียบมันนิดนึง เพื่อที่จะได้สวยงาม สามารถทำเป็นปักผมก็ได้นะคะ เป็นปิ่นปักผมเป็นกิ๊บ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ